คอลัมน์อ่านเอาเรื่อง โดยคุณผักกาดหอม บรรณาธิการข่าวหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ สับขาหลอกหัวละหมื่น ดูเหมือนจริงจัง แต่ไม่จริงใจ นโยบายแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ตหัวละหมื่นบาท วันนี้รู้สึกได้ว่าเพื่อไทยการละครน้ำเน่าไปหน่อย แถมบทก็ไม่แน่น มีแนวโน้มว่าอยากจะจบก็จบเอาดื้อๆ วานนี้นักข่าวถามช่วยคลัง จุลพันธ์อมรวิวัฒน์ว่ามีแผนสำรองหรือเปล่า หากร่างพระราชบัญญัติกู้เงินมาแจกประชาชนไม่ผ่านสภา คำตอบคือไม่มี ส่วนนายกเศรษฐาก็พูดไปในทิศทางเดียวกัน ไม่อยากจะบอกว่ามีแผนสำรองอย่างไร แต่รัฐบาลเราทำงานโดยมีหลายมาตรการที่กระตุ้นเศรษฐกิจออกมา วันนี้โฟกัสเรื่องดิจิทัลวอลเล็ต และที่ผ่านมารัฐบาลแสดงจุดยืนชัดเจนที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจและมีขั้นตอนชัดเจน อีกทั้งต้องคอยฟังทางคณะกรรมการกฤษฎีกา และขออนุมัติจากรัฐสภาที่ชัดเจนออกมาด้วย ที่จริงไม่ผ่านก็ดีครับ เพราะนโยบายแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ตหัวละหมื่นบาทนี้ จะสร้างความเสียหายทางเศรษฐกิจ งบประมาณแผ่นดิน ระเบียบวินัยการเงินการคลัง มากกว่าที่ประเทศจะได้ประโยชน์ แต่ในมุมของรัฐบาลเพื่อไทย ดูจะปล่อยนโยบายนี้ง่ายไปหน่อย เมื่อเทียบกับการกระเฮี้ยนกระหือรือที่จะแจกมาโดยตลอด อีกทั้งข้ออ้างที่ว่าเศรษฐกิจประเทศกำลังย่ำแย่อย่างหนัก หากไม่มีการกระตุ้นแบบกระชาก ก็ยากที่จะกลับมาได้ ฉะนั้นการบอกว่าไม่มีแผนสำรองใดๆทั้งสิ้น ก็เท่ากับว่ารัฐบาลปล่อยให้ประเทศต้องเผชิญกับภาวะทางเศรษฐกิจที่ตกต่ำสุดขีดนี้ต่อไป ก็น่าแปลกใจนะครับ รัฐบาลที่เชื่อว่าประเทศไปไม่ไหวแล้ว กลับไม่มีแผนสำรองใดๆที่จะกอบกู้ แต่จะนั่งดูประเทศชิบหาย หรือแท้ที่จริงแล้ว รัฐบาลก็รู้ว่าเศรษฐกิจไทยกำลังอยู่ในขั้นฟื้นตัว ไม่จำเป็นต้องอัดฉีดเศรษฐกิจขนาดใหญ่ ด้วยการทุ่มงบประมาณกว่า 500,000 ล้านบาทเข้าไปในระบบ แต่ที่ต้องทำเพราะได้เอาไปหาเสียงเลือกตั้งไว้ อีกทั้งพรรคเพื่อไทยมิได้ชนะเลือกตั้งแบบแลนสไลด์ตามที่คาดหมาย ความฮึกเหิมในการทำนโยบายจึงมีน้อยกว่าความกังวลเรื่องเสถียรภาพของรัฐบาล แน่นอนครับ รัฐบาลคงตระหนักแล้วว่า หากนโยบายกู้มาแจกมีปัญหากลางทางจนไม่สามารถนำมาปฏิบัติได้ ก็ควรจะปล่อยไป เพราะการดื้อรั้นจะทำให้รัฐบาลอายุสั้นได้ ที่จริงนโยบายแจกเงินนี้ยังมีทางออกอีกมากมาย อยู่ที่รัฐบาลปรารถนาที่จะทำหรือไม่ อย่างเช่นโครงการคนละครึ่ง ซึ่งใช้งบประมาณไม่มากนัก สามารถใช้เงินจากงบประมาณแผ่นดินได้เลย ไม่ต้องกู้ วิธีการนี้คือสนับสนุนการฟื้นฟูเศรษฐกิจ โดยการกระตุ้นและรักษาระดับการบริโภคภายในประเทศ เพื่อรักษาระดับและทิศทางของการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจให้เป็นไปได้อย่างต่อเนื่องตลอด ซึ่งรัฐบาลลุงตู่ทำแล้วประสบความสำเร็จอย่างมาก กระตุ้นเศรษฐกิจระดับฐานรากได้จริง ปัจจุบันต้องกระตุ้นเศรษฐกิจอยู่หรือไม่ คำตอบคือยังมีความจำเป็นอยู่ แต่ถึงขั้นต้องนำเงินกว่า 500,000 ล้านบาทมาละเลงให้หมดภายใน 6 เดือนหรือไม่ คำตอบจากกูรูเศรษฐกิจผู้เชี่ยวชาญด้านการเงินการคลัง อดีตผู้ว่าแบงก์ชาติ รวมทั้งผู้ว่าแบงก์ชาติคนปัจจุบัน ก็พูดตรงกันว่าไม่จำเป็น จะกลายเป็นการขี่ช้างไล่จับตั๊กแตนไป อันที่จริงการที่รัฐบาลตัดสินใจออกเป็นพระราชบัญญัติ แทนที่จะเป็นพระราชกำหนดนั้น อาจมีเจตนาบางอย่างซ่อนอยู่เหมือนกัน ไปดูที่สำนักข่าวอิสรารายงานเอาไว้ก่อน นับตั้งแต่เกิดวิกฤตเศรษฐกิจปี 2540 จนถึงวิกฤตโควิด -19 พบว่า ระหว่างปี 2541 ถึง 2564 รัฐบาล 5 ชุด รัฐบาลชวนหลีกภัย รัฐบาลทักษิณชินวัตร รัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ รัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตร และรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ได้ออกพรก.กู้เงิน หรือร่างพรบ.กู้เงิน วงเงินกู้ตั้งแต่ 300,000 ล้านบาทขึ้นไป อย่างน้อย 9 ฉบับ ใน 9 ฉบับดังกล่าวที่ออกเป็นกฎหมายได้สำเร็จ ก็คือออกในรูปของพระราชกำหนดทั้งสิ้น เพราะมีกรณีจำเป็นเร่งด่วน สำหรับ 2 ฉบับที่ออกไม่สำเร็จ คือร่างพรบ.กู้เงิน 400,000 ล้านบาท โดยที่ประชุมครม.ในสมัยรัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ มีมติอนุมัติหลักการร่างพรบ.ฉบับนี้เมื่อวันที่ 6 พฤษภาคม 2552 แต่ต่อมาครม.ตัดสินใจยกเลิกเอง ร่างพรบ.กู้เงิน 2 ล้านล้านบาท โดยที่ประชุมครม.ในสมัยยิ่งลักษณ์ชินวัตร มีมติอนุมัติหลักการร่างพรบ.ฉบับนี้เมื่อวันที่ 19 มีนาคม 2556 แต่ศาลรัฐธรรมนูญได้มีคำวินิจฉัยว่าขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญ เนื่องจากเห็นว่ามิใช่กรณีจำเป็นเร่งด่วน ครับ หากรัฐบาลจริงจังกับนโยบายแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ตก็น่าจะฉุกคิดสักนิดว่าโอกาสกู้สำเร็จต้องทำอย่างไร สถิติมันมีให้เห็นอยู่แล้ว อีกทั้งการออกเป็นพระราชกำหนดมันยิ่งตอกย้ำว่ามีความจำเป็นเร่งด่วน แต่รัฐบาลเลือกที่จะจำเป็นเร่งด่วนด้วยการออกเป็นพระราชบัญญัติที่มีขั้นตอนยุ่งยากและยาวนานกว่า แถมยังบอกว่าไม่มีแผนสำรองอะไรเลย ถ้าจบก็คือจบ กรรมเป็นเครื่องชี้เจตนาครับ ดูเหมือนรัฐบาลพยายามอย่างแสนสาหัสที่จะกู้มาแจก แต่ในความพยายามนั้น รัฐบาลไม่อยากแลกกับเสถียรภาพของรัฐบาล ฉะนั้นโชคดีสุดของรัฐบาล คือตกในชั้นกฤษฎีกา และรัฐบาลก็คงอยากให้เป็นเช่นนั้น แล้วจะจบหรือเปล่า อย่าประมาทเชียวครับ เพราะศรีสุวรรณจรรยา นักร้องขวัญใจแม่ยก ไปร้องกกต.ตรวจสอบแล้วว่า โครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ตเข้าข่ายหลอกลวง หรือจูงใจให้เข้าใจผิดในคะแนนนิยมของผู้สมัคร หรือพรรคการเมืองหรือไม่ พร้อมแนบโทษจำคุกตั้งแต่ 1 ถึง 10 ปี ปรับตั้งแต่ 20,000 ถึง 200,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ และอาจถูกสั่งเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งกำหนด 20 ปีไปด้วย เนื้อหาคำร้องบอกว่าช่วงหาเสียงแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทยที่ชื่อเศรษฐาทวีสินไปปราศัยกับชาวบ้านว่าจะไม่มีการกู้เงินมาใช้กับโครงการนี้ แต่จะใช้การบริหารงบประมาณปกติ เมื่อทำหนังสือที่ลงนามโดยหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ชี้แจงมายังกกต.ตามมาตรา 57 ของพรป.ว่าด้วยพรรคการเมือง ถึงที่มาของเงินที่จะใช้ว่าใช้งบประมาณปกติ จู่ๆนายกกลับบอกว่าต้องกู้มาแจก ก็ไม่ทราบครับว่ากกต.จะวินิจฉัยอย่างไร แต่เรื่องกู้หรือโกงนี้พรรคเพื่อไทยนี่แหละไปเป่าหูให้มวลชนเกลียดรัฐบาลลุงตู่ว่าดีแต่กู้ กู้มาโกง จึงเกิดภาพจำการกู้ก็คือการโกง ดังนั้นเมื่อนายกเศรษฐายืนยันกับประชาชนบนเวทีปราศัยว่าไม่กู้เด็ดขาด มันก็มีผลต่อคะแนนนิยมอย่างแน่นอน แต่อย่างว่าหากนโยบายนี้ตกในชั้นกฤษฎีกาคำร้องของนักร้องหมายเลขหนึ่งก็ตกไป แต่ถ้าผ่านทะลุสภาอาจได้ลุ้นถึงขั้นต้องชิงดำ เห็นกันอยู่หลัดๆ อ้าว คุกซะแล้ว